จ้าก่อน เออจะคุยเป็นเพื่อนกันได้นะฮะสวัสดีนะครับ ก็เพิ่งพูดผมก็เพิ่งคุยครั้งแรกก็อาจจะพูดติดๆขัดๆก็อย่าว่ากัน <laughs> เดี๋ยวไม่ติดด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักนึงก็ดึงออกนะครับ เดี๋ยวสักพักนึงก็ดึงเดี๋ยวน้องก็ดึงออกนะฮะเพิ่มๆหน่อยๆดึงออกเลยนะครับผมโบ แต่ว่าน้องไม่เหยียบไม่เหยียบทิ้งก็ว่าน้องดึงออกเฉยๆนะครับ
จริงนะหมดไป
น้องมาขายเก่งหมดทุกวันแม่แม่น้องมาใจดีค่ะ น้องมาขายเก่งนะ <laughs> น้องน่ารักนะครับผมน้องน่ารักนะ อ๋อ เดินบนเดินบนไปบนไม้นี่นะครับน้องมา ให้มาสวัสดีแม่แม่ก็ไม่ไม่มาสวัสดีเลยเดินหนีเลยฮะ มา สวัสดีจ้าก่อนเร็วจับสวยก่อนมา สวัสดีจ้าก่อนแน่ สวัสดีจ้าก่อนเร็ว มา สวัสดีจ้าก่อน เออจับสวยก่อนเร็วสวัสดีจ้าก่อนเร็ว มา จับสวยก่อนแน่
ตาสวยๆก่อนตาสวย
กลับมาเอาชุดพี่วันวิสาใส่คงน่ารักมากๆน่าจะเหลือยังน่าน่าจะเหลืออยู่บุไหม
ไหนชุด
ชุดวันที่สามไหม
ชุดยังอยู่เหลืออยู่
ชุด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 น้องไอ้วันน้องวันวิสายังอยู่นะแต่ว่า ต้องลองดูนะผม ว่าจะแบบน่าจะใหญ่กว่าตัวน้องมาหรือเปล่านะแต่ว่าน่าน่าจะใส่ได้อยู่มั้งครับคนน่าจะครับ เดี๋ยววนไปวนมารอแม่แม่อยู่นะครับอ่า
เดี๋ยวกลับไปจะลองลอง
สวัสดีจ้าก่อนเร็วสวัสดีจ้าก่อน
ลองลองใส่
เดี๋ยวกลับไปนะเดี๋ยวน้องกลับไปอยุธยาเดี๋ยวเดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะให้น้องลองใส่ชุด พี่พี่วันวิสานะ เพราะว่าชุดชุดหน้าจะมีหลายชุดอยู่นะครับที่ว่าแม่แม่เขาตัดมาให้วันวันวิสานะครับ อ่าเดี๋ยวกลับไปต้องเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูเดี๋ยวก็จะไลฟ์ให้ดูนะฮะ ใส่แล้วคงน่ารักมากมากๆเลยก็ใช่ครับเพราะว่ามีหลายชุดเลยครับผมที่ว่าพี่วันวิสาเขา มีนะครับที่ว่าแม่แม่ก็ตัดมาให้นะฮะ เพราะว่า ตอนที่ว่าจะใส่คือน้องยังไม่ได้โตขนาดนี้ครับผม อ่าเดี๋ยวกลับไปต้องต้องลองใส่ให้ดูนะ น่ารักมากน่ารักนะครับผมน้องน่ารักนะฮะ <laughs> ถ้าน่าจะใส่ง่ายอยู่นะฮะเพราะว่าใส่กิ๊บตรงหัวให้ก็ไม่ไม่ ใส่ง่ายแป๊บเดียวนะไม่ไม่ดื้อไม่อะไรนะไม่
มาน้องมา มานี่เด้อมานี่เด้อมาจ้าสวยก่อนเร็ว จ้าสวยก่อนเร็ว
มาริสาสวยจังลูกครับอ่าคนสวยสวยจังเลยครับน้องมานะฮะจะสวัสดีกันเร็วสวัสดีจ้าก่อน มาริสาสวัสดีจ้าก่อนเร็ว ป้ากินข้าวยังครับกินแล้วนะครับผมกินกินเมื่อกี้นะครับผม กินหมดแล้วนะครับ
จ้าสวยแม่มือแม่ก่อนเร็ว โอ้มือแม่ก่อนแม
น้องต้องไปโรงเรียนหรือเป่ล่าคะพอสามขวบก็น้องก็เข้าโรงเรียนแล้วนะครับแต่ว่าน้องยังไม่จบหลักสูตรนะฮะ ก็จะทำได้แค่สวัสดีนะครับผม สวัสดี อย่างเดียวกันเนาะสวัสดีแล้วก็เก็บของนะครับเก็บให้น้องเก็บของแล้วก็น้องสวัสดีนะฮะ อ่าแต่ว่าน้องเข้าโรงเรียนแล้วแต่ว่ายังยังไม่จบหลักสูตรนะครับ น้องเพิ่งได้แค่สวัสดีกับเก็บของเท่านี้นะครับผม น้องเข้าน้องมาลิสาในเข้าโรงเรียนตั้งแต่ จากปีสองปีบ่
ตั้งแต่ แยกกับแม่เลยนะนี่
ตั้งแต่ น้องมานี่เข้าโรงเรียนตั้งแต่แยกกับแม่ตั้งแต่มาปี
ปีปีเก้าเดือน
ปีเก้าเดือนนะครับน้องมาก็เข้าปีกับปีแปดเดือนนะฮะ
โอ้ปีแปดเดือน
น้องมาก็เข้าโรงเรียนเลยนะครับแต่ว่ายังไม่จบหลักสูตรนะครับผม
เด้อเน่เน่ละเน่
น้องเพิ่งทำได้แค่สวัสดีแล้วก็เก็บของนะครับ
มานี่มานี่เด้อมานี่เด้อมา
เดินฝั่งนู้นไม่รู้ไปไม่รู้ไปหาอะไรนะฝั่งนู้นนะครับ